โรงเรียนบ้านนายอ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หมู่ สิบสอง ตำบลนางาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ทั้งหมด เก้า ไร่ สาม งาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวา โรงเรียนบ้านนายอ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้ และการคิดวิเคราะห์ ดังปรัชญาโรงเรียนที่ว่า คุณภาพการศึกษาคือยอดปรารถนาของโรงเรียน สีประจำโรงเรียนคือ สีเขียวแดง สีเขียวหมายถึงความสงบร่มเย็นอุดมด้วยวิชาความรู้ สีแดงหมายถึงความสามัคคีการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว คำขวัญโรงเรียนคือ เรียนดีกีฬาเด่นเน้นความสะอาดรักชาติรักวัฒนธรรม มีอัตลักษณ์โรงเรียนคือ เรียนดีมีสุขภาพแข็งแรง ปัจจุบันโรงเรียนบ้านนายอเปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น โดยโรงเรียนมีอาคารเรียนทั้งหมด สี่ อาคารเรียน มีอาคารร่วมใจหนึ่งหลัง ไว้สำหรับต้อนรับทุกท่านที่มาเยือน มีโรงอาหารและห้องพยาบาล โรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน มีห้องเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องเรียน มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนายอ ท่านสุรชาติ โกพลรัตน์ โรงเรียนบ้านนายอ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน เช่น กีฬาและทักษะการเรียนรู้ทางวิชาการ ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความรู้ ความสามารถ ตามมาตรฐานวิชาชีพครู มีการพัฒนาโดยการเข้าร่วมอบรม ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้และความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนการสอน เน้นการใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ภายใต้การสนับสนุนของโรงเรียน มีการติดตั้งจอโทรทัศน์ในห้องเรียน พร้อมด้วยระบบอินเทอร์เน็ตไร้สายทั่วโรงเรียน ร่วมมือร่วมใจพัฒนาสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน โดยมีการซ่อมแซมและต่อเติมสนามเด็กเล่นให้กับผู้เรียน ต่อเติมซ่อมแซมห้องน้ำนักเรียนให้สวยงามและสะอาด รวมไปถึงการพัฒนาต่อเติมห้องประชุม อาคารร่วมใจของโรงเรียนให้สวยงามและสะดวกสบายต่อผู้ที่มาเยือนทุกท่าน ส่งเสริมพัฒนาความสัมพันธ์กับชุมชน โดยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ให้ความร่วมมือกับการร่วมกิจกรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่ทางชุมชนจัดขึ้น โรงเรียนบ้านนายอ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัยในตนเอง มีความสามารถในการคิด วิเคราะห์ ตัดสินใจด้วยตนเอง นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียน พร้อมทักษะชีวิต ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย โดยได้จัดทำโครงการกิจกรรม One Vocab One Sentence โดยเน้นผู้เรียนให้ออกมาอ่านคำศัพท์ และประโยคภาษาอังกฤษในทุกๆเช้าหลังกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง กิจกรรมเทคนิคการอ่านเขียนสู่การเรียนอย่างมีความสุข โดยผู้เรียนจะออกมาอ่านคำศัพท์ภาษาไทยวันละคำ สุภาษิตวันละหนึ่งสุภาษิต จากคำสอนของต้นไม้ที่ติดไว้ในต้นไม้ของโรงเรียน และกิจกรรมหนูน้อยอ่านข่าวที่ตัวแทนนักเรียนจะอ่านข่าวทันเหตุการณ์ในแต่ละวัน กิจกรรม Christmas Day and Happy New Year Fantasy เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมประกวดการทำการ์ดวันคริสต์มาส วาดรูประบายสี และกล้าแสดงออกในการทำกิจกรรมบนเวที กิจกรรม Fun and Friends English Camp เป็นกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษพี่สอนน้อง โดยผู้เรียนเข้ามาร่วมกิจกรรมตามฐานต่างๆ โดยมีพี่ๆในฐานคอยดูแลและสอนน้องๆทำกิจกรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าคิดและกล้าแสดงออกอย่างมีส่วนร่วม กิจกรรมค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี จัดกิจกรรมขึ้นเพื่อฝึกความอดทน และสร้างวินัยให้แก่ผู้เรียน ให้รู้จักช่วยเหลือตนเองและทำงานร่วมกับผู้อื่น โรงเรียนบ้านนายอได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาทักษะทางวิชาการของผู้เรียน ได้เข้าร่วมการสอบ โอเน็ต อาร์ ที และ เอ็น ที และที่สำคัญ โรงเรียนได้รับคำแนะนำและแนวทางการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ จากท่านศึกษานิเทศ ที่ได้ออกมาเยี่ยมเยียนนักเรียนและคณะครูอยู่สม่ำเสมอ ระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไซต์ ได้มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อยู่บ่อยครั้ง นักเรียนและผู้ปกครองเป็นกลุ่มเสี่ยง ทำให้โรงเรียนได้มีมาตรการการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ขึ้นอีกครั้ง ซึ่งคณะครู รวมไปถึงนักเรียนและผู้ปกครอง ได้ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ และในระหว่างการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ทางโรงเรียนได้จัดมาตรการเข้มงวด ให้นักเรียนมารับการตรวจ เอ ที เค อยู่ที่โรงเรียนสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โดยได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล มาคอยช่วยเหลือและดูแลนักเรียน ทำให้โรงเรียนบ้านนายอสามารถกลับมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไซต์ขึ้นได้ จากความร่วมมือร่วมใจของบุคลากรในโรงเรียน ความรัก ความผูกพันของทุกฝ่าย โรงเรียนบ้านนายอจึงเป็นสถาบันการศึกษาที่มีคุณค่า ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า คุณภาพการศึกษาคือยอดปรารถนาของโรงเรียน และจัดเป็นสถานศึกษาแห่งหนึ่งที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมต่อไป